นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติโดนเขมรปล้นนะ
Oh no.
ทั้ง ที่ไปเที่ยว
Why me, dude? TikTok.
นะไปเที่ยวเขมร กรุงพนมเปญนะ
Someone stole my phone here in Cambodia in Phnom Penh.
ครับผม ท่องเที่ยวชื่อ ว่านะตั้งชื่อต้องอ่า ทั้ง
Your friend is hitting.
ใน TikTok เนาะ
Your friend is hitting.
ต้อง เข้าไปดูแล้ว
Your friend is hitting me, huh?
ล่ะท่านผู้ชมครับ ประมาณสิบชั่วโมงที่แล้วเนาะ
You're doing a problem. You and your friend. You,
ชื่อว่า Cambodia
your gang, your gang, your gang.
Cambodia Cambodia Lifestyle นะเป็นภาษาอังกฤษเนาะนะ
You mafia gang. He's carrying.
ครับเข้าไปชมได้เนาะ
I don't drink. No drink. Why you do like this?
ท่านผู้ชมก็คือชาวต่างชาติคนนี้ นะได้โพสต์
I don't drink because you stole me.
ไว้นะแล้วก็มีวิดีโอถ่ายไว้
You're trying to hit me. You're trying to stone me.
สองวิดีโอเนาะ
You, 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 you.
คือเกี่ยวกับการที่ไปเที่ยวกัมพูชานะครับกรุง พนมเปญ
Why you carrying me?
นะครับโดนปล้น
Like your friend, your friend is trying to hit me with.
โดนเขมร ปล้นนะครับ ทั้ง iPhone ทั้งเงินทองหายเกลี้ยงไปหมดเลยนะ
Drop this, drop this,
แล้วก็เข้าไปถามเรื่อง ราวนะ
drop this, drop this,
ว่าคนที่ ขโมยไปน่ะ
drop this, drop this, drop this.
ทำไมไม่เอามาคืนขอคืนได้ไหมอย่างนี้ประมาณนี้การเจรจาก็เกิดขึ้นแล้วก็ทำให้นะฮะชาวเขมรไม่พอใจจะถือก้อนหินนะหรือว่าก้อนอิฐเนี่ย จะเขวี้ยงหรือฟาดใส่ของ นักท่องเที่ยวชาว
Go away.
ไม่ไม่เขาไม่บอกชื่อว่าเป็นคนประเทศ
Go away. Go away.
ไหนนะเขาไม่บอกเขาไม่เอ่ยว่าเขาเป็นคนประเทศไหนนะแต่เขาได้
Go away. Go away.
โพสต์ไว้นะฮะ
Go away.
ว่า
Go away. Go away. Go away.
ถูกปล้นในกัมพูชา การต่อสู้บนถนนที่บ้าที่สุดนะฮะการหลอ
Go away. Go away. Go away.
กลวง
Go away. Go away.
ที่ผิดพลาดสิ่งที่เริ่ม ต้นเป็นการแลกเปลี่ยนนะธรรมดา
Go away.
กลายเป็นการปะทะกันความแลกเปลี่ยนก็คือการแลกเปลี่ยนก็คือการพูดคุยธรรมดาธรรมดานะแต่เขมรไม่พอใจนะครับจะ
Go away.
ทำร้ายชาวต่างชาตินะ เป็นการปะทะกันบนถนนอย่างรุนแรงเมื่อชาวต่างชาติได้รับเงินปลอมอ่าหรือว่าได้รับเงินปลอมด้วยนะฮะ แสดงว่าเขมรนี่มีเงินปลอมเอามาให้ชาวต่างชาติหรือเปล่าไม่แน่ใจด้วยนะเพราะว่า ส่วนที่ขโมยโทรศัพท์ก็ต่างหากนะส่วนที่ขโมยเงินก็ต่างหากหรือว่าเอาเงินปลอมนั้นมาคืนให้ คิดว่าขโมยเงินแล้วจะเอาเงิน มาคืนให้แต่ว่ากลายเป็นเงินปลอมนะครับผม ได้รับเงินปลอมในกัมพูชา ในภาพที่น่าตกใจนี้ความตึงเครียดพุ่งสูงขึ้นเมื่อมีการต่อสู้ระหว่างนักท่องเที่ยวและคนท้องถิ่นชาวกัมพูชานะครับซึ่งเผยให้ความ เสี่ยงที่นักเดินทางต้องเผชิญกับ การหลอกลวงในต่างประเทศ ดูว่าสถานการณ์เลวร้ายลงอย่างไรนะครับและดูว่าชาวต่างชาติมีการ กับช่วงเวลาวุ่นวายนี้อย่างไรนะครับผมเขาโพสต์ไว้อย่างนี้นะครับ แปลเป็นภาษาไทยเนาะ Google แปลนะครับผม อาจจะไม่ตรงนะ เอ้ายังไงก็ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปดูคลิปแล้วกันว่า ชาวต่างชาตินะฮะ โดนหลอกลวงแบบไหนนะครับผมไปท่านผู้ชมครับ
Oh no. Why me, dude? TikTok. Someone stole my phone here in Cambodia in Phnom Penh. My iPhone. I left it in a tuk-tuk. Then the tuk-tuk took off and I cannot find him. I cannot trace him. I don't know what to do anymore. This hurts so much because this is the third time that they robbed my phone here in Phnom Penh. The third time. Uh, so if you guys come to Cambodia, please be careful with your belongings. It can look very fun, very safe, but people can take your phone and uh, it can be very dangerous, guys. It can be very dangerous here. Very dangerous. Anyways, I do have a picture of the tuk-tuk driver. I'll put it here so you guys can uh, see if you can recognize him or let me know where I can find this guy.
Your friend is hitting. Your friend is hitting.
You hit somebody.
Your friend is hitting me, huh?
No, you hit this one.
You'll be in a problem. You, you and your friend. You,
Where my friend? I try help you.
your gang, your gang, your gang, your mafia gang.
You gang. You drunk.
He's carrying, look. I don't drink.
No drink. Why you do like this?
I don't drink because you stole me. You're trying to hit me, you're trying to stole me.
You you hit somebody. You hit Cambodian people.
You, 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 you. You will see. Why are you carrying me? Look.
What I not carry you? I try to help you.
Look, your friend, your friend is trying to hit me with...
No, you try to hit him like this.
Drop this, drop this. Drop this, drop this, يا ابني.
What drop? Who? Scare. You see, you try to hit somebody.
Drop this, drop this, drop this, يا ابني.
Ơi à, nói ngồi phía đây nè.
Drop this.
Hang out with it. If you want to do something, you can talk something.
Go away. Go away.
What?
Go away, go away.
I don't hit that.
Go away.
Cái cầm này bay.
Go away. Go away, go away, go away.
I not do anything to you.
Go away, go away, go away.
I not do anything to you.
Go away. Go away.
Don't I not do like this to you. No hit.
Go away. Go away.
We change your money already.
นี่นะท่านผู้ชมครับ ก็คือชาวฝรั่งต่างชาตินี่ก็ทนไม่ไหวนะโดนทำร้ายฝ่ายเดียวอย่างนี้ไม่ไหวนะต้องได้ไม้มานะถือนะเพื่อป้องกันตัวเองอ่าแล้วก็มีข่มขู่จากชาวเขมรนะเรียกเพื่อนมาอีกคนหนึ่งก็คือเสื้อเขียวๆอ่ะเหมือนเสื้อละอ่าสีทหารนะฮะพอดีทำท่าเหมือนจะก้อนหินทุบใส่ม้วนข่มขู่ชาวต่างชาติพอดีชาวต่างชาติถือไม้นะว่าจะว่าจะใส่แล้วไอ้นี่วิ่งหาจุดตูดไปเลยนะฮะนี่คือความระยำของคนเขมรนะที่ทำกับชาวต่างชาติแบบนี้นะมาดูของคนไทยมั่งนะนี่ครับเก็บเงินได้นะ ทำกระเป๋าชาวต่างชาติทำกระเป๋าเงินร่วงนะ ตก บนถนนแต่ว่ามีหนุ่มไรเดอร์คนนี้นะเกิดเหตุที่ภูเก็ตนะโอ้โหสุดยอดมากนับถือนะนี่คือแต่ความแตกต่างระหว่างไทยกับกัมพูชานะครับเดี๋ยวไปดูนะว่าเป็นยังไงนะครับท่านผู้ชมไป สุดยอดมาก นี่คือการเก็บเงินได้ของ ของชาวต่างชาติที่ทำร่วงไป ไปถือ เรา สุดยอดคนไทยนะน้ำใจสุดยอด
Yes, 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 yes.
โอ้โหฝรั่งยกมือไหว้นะท่านผู้ชม นี่นะฮะความแตกต่างนะครับระหว่าง คนกัมพูชานะครับกับคนไทย น้ำใจใครจะดีกว่ากันนะครับผมชาวต่างชาติรู้แล้วนะว่า ไปเที่ยวกัมพูชานี้ไม่ปลอดภัยนะครับ ทั้งๆที่ เหมารถ เช่ารถนะครับ รถตุ๊กๆนี่ก็ โอ้โห ขโมยโทรศัพท์ขโมยเงินแถมเอาเงินปลอมมาให้ชาวต่างชาติคนนี้ด้วยนะท่านผู้ชมครับความคิดเห็นท่านผู้ชมว่ายังไงบ้างครับ นี่แหละครับ
<laughs> Oh no.
ประเทศกัมพูชาที่
Why me, dude?
หิวโซตอนนี้นะนักท่องเที่ยว
Like,
ไม่ปลอดภัย
someone stole my phone here in Cambodia in Phnom Penh.
แน่นอนถ้าเข้าไปเที่ยวนะครับช่วง นี้ ชาวฝรั่งต่างชาติคนนี้นะเขาไม่
My iPhone.
ได้เอ่ยถึงว่าเขาอยู่ประเทศไหนเนาะ
I left it in a tuk-tuk. Then the tuk-tuk took off
เขาก็โพสต์มาอย่างนี้ใน TikTok นะเข้าไปดูกันได้นะ Cambodia Lifestyle นะชื่อเป็นภาษาอังกฤษนะครับผมก็คือโดน
and I cannot find him. I cannot trace him. I don't know what to do anymore.
หลอกมาสาม
This hurts so much because this is the third time that they robbed my phone here
ครั้งแล้วนะครับ ที่พนมเปญ ที่พนมเปญ กัมพูชานะครับ
in Phnom Penh. The third time.
ก็คือ เหมารถตุ๊กๆไปนะท่านผู้ชม
Uh, so if you guys come to Cambodia, please be careful
เหมารถตุ๊กๆนะ โดนหลอก โดนหลอกเอาเงินแล้วก็
with your belongings. It can look very fun, very safe, but people can take your phone.
โดนขโมย โทรศัพท์ iPhone ด้วยนะ ประเทศกัมพูชาที่ หิวโซตอนนี้นะนักท่องเที่ยวไม่ปลอดภัยแน่นอนถ้าเข้าไปเที่ยวนะครับช่วงนี้เพราะว่าเศรษฐกิจตกต่ำแล้วก็ทำมาหากินไม่ได้แล้วท่านผู้ชมนะฮะหลังจากที่ ผู้นำเขมรนะให้ประชาชนเดินทางกลับประเทศนะครับ ไม่สามารถทำมาหากินได้แล้วก็ต้องปล้นเอาอย่างนี้แหละครับ ท่านผู้ใดนะฮะท่านผู้ชมท่านใดสนใจก็ คอมเมนต์มาคุยกันนะครับว่า แตกต่างกันอย่างไรระหว่าง คนไทยกับกัมพูชานะที่ เนรคุณไปทั่วนะ สำหรับคลิปนี้นะครับผมขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ เพราะว่าเศรษฐกิจตกต่ำแล้วก็ทำมาหากินไม่ได้แล้วท่านผู้ชมนะฮะหลังจากที่ ผู้นำเขมรนะให้ประชาชนเดินทางกลับประเทศนะครับ ไม่สามารถทำมาหากินได้แล้วก็ต้องปล้นเอาอย่างนี้แหละครับ ท่านผู้ใดนะฮะท่านผู้ชมท่านใดสนใจก็ คอมเมนต์มาคุยกันนะฮะว่า แตกต่างกันอย่างไรระหว่าง คนไทยกับกัมพูชานะที่ เนรคุณไปทั่วนะ สำหรับคลิปนี้นะครับผมขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ